สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Prime และกำลังหาวิธีการเปลี่ยนรหัสนะครับของบัญชี Prime ของเรานะครับ ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ primevideo.com ก่อนนะครับล็อกอินให้เรียบร้อยนะ จากนั้นนะครับในส่วนของหน้าเว็บตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่ตัวโปรไฟล์ของเรานะครับ ตรงนี้เอาเมาส์ไปชี้ได้เลย แล้วก็ไปที่ในส่วนของบัญชีและการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ตรงที่ลูกศรชี้ ถ้าเกิดใครเป็นภาษาอื่นมันจะอยู่เหนือคำว่า log out นะครับ ก็กดเข้ามาได้เลย เขาจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดของคุณ ทางด้านหลังจะมีปุ่มแก้ไขบน Amazon นะครับ ให้เรากดลงมาได้เลย และในส่วนนี้นะครับ จะมีในส่วนของรหัสผ่านที่เป็นในส่วนของดอกจันตรงนี้ ให้กดไปที่ปุ่มแก้ไขทางด้านหลังครับผม ในส่วนของช่องแรกเนี่ยให้เราใส่รหัสผ่านปัจจุบันลงไปก่อนนะครับ และช่องต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆตั้งรหัสผ่านใหม่ที่ต้องการลงไปได้เลย โดยที่รหัสผ่านใหม่เนี่ยผมแนะนำอย่างน้อย 8 ตัวอักษรนะ เป็นตัวเลขผสมกับตัวหนังสือนะครับ และช่องสุดท้ายนะครับ ก็ใส่รหัสผ่านใหม่ที่เราเพิ่งตั้งลงไปเมื่อกี้ได้เลยครับผม เมื่อเสร็จเรียบร้อยกดไปที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงปุ่มสีเหลืองทางด้านล่างได้เลย ถ้าเกิดเขาขึ้นข้อความว่าสำเร็จแบบนี้นะครับ แปลว่าเราได้เปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ตรงนี้เพื่อนๆกดที่ปุ่มสีเหลืองเสร็จสิ้นตรงนี้ไปได้เลยครับผมปึ๊บ จากนั้นลองล็อกอินเข้าไปใช้งานดูได้เลยนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านของบัญชี Prime Video ของเรานะครับ โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ถ้าติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ